หนี้ครัวเรือนของบ้านเราพุ่งสูงขึ้นอย่างมากจนกลายเป็นสัญญาณอันตรายกับเศรษฐกิจไทยค่ะปัจจุบันหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยอยู่ที่ 90% ของ GDP นะคะ ซึ่งส่งสัญญาณอันตราย 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ 69% ของหนี้ครัวเรือนนั้นเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าหนี้บัตรเครดิต ซึ่งใช้กับการบริโภคหรือไม่ก็กับสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ได้สร้างรายได้ ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่มีภาระดอกเบี้ยที่สูงนะคะ ตั้งแต่ 16-25% ต่อปีเลยทีเดียว ส่วนที่ 2 ก็คือคนที่เป็นหนี้ 1 ใน 5 กำลังจะเป็นหนี้เสีย ซึ่งคิดเป็นประมาณสัก 5,800,000 คนค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำถ้าเรามีหนี้อยู่นะคะ ก็คือจำกัดหนี้ไม่ให้เกิน 40% ของรายได้ แล้วก็ถ้าเป็นหนี้ระยะสั้นสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตก็ไม่ควรเกิน 10-20% ของรายได้ค่ะ แต่ก็ใช่ว่ามีหนี้จะเป็นสิ่งไม่ดีเสมอไปนะคะ เพราะว่าหนี้ที่สร้างรายได้หนี้ธุรกิจหนี้การศึกษา หรือว่าเป็นความจำเป็นกับชีวิตก็สามารถมีได้ในระดับที่เหมาะสมค่ะ